คุณไม่ได้ขี้เกียจแต่เชื้อเพลิงสมองของคุณหมด คุณรู้ไหมคะว่า Dopamine ไม่ได้มาจากการแค่ดูคลิปแรงบันดาลใจ ถ้าคุณล้มเลิกเป้าหมายใหม่ๆ บ่อยๆ ปัญหาไม่ได้อยู่ที่วินัยนะคะ แต่อยู่ที่การหลั่ง Dopamine ที่ผิดวิธี ชมคลิปนี้เพื่อค้นพบกลไกที่ซับซ้อนของ เอช สอง หรือ Hope ในโมเดล สาม เอช Brain Reserve ที่จะสอนให้สมองของคุณสร้าง Dopamine Drive ที่ยั่งยืนด้วยการตั้งเป้าหมายที่มีความหมายค่ะ Dopamine ไม่ได้เป็นเพียงสารที่ทำให้เรารู้สึกดี แต่เป็นสารขับเคลื่อนหรือ The Motivation Neurotransmitter ที่เกี่ยวข้องกับการเรียนรู้และความหวังโดยตรงค่ะ Dopamine คือแรงขับเคลื่อนหรือ drive การวิจัยสำคัญของ Kent Berridge และ Terry Robinson Dopamine ไม่ได้ทำให้เราชอบ แต่ทำให้เราอยากได้อยากทำ นี่คือหลักฐานว่า Dopamine คือเชื้อเพลิงที่ทำให้เราพยายามสร้าง cognitive reserve นั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดู Dopamine และความคาดหวังหรือ hope การศึกษาเรื่อง reward prediction error หรือ อาร์ พี อี ในวงจรของ dopaminergic Dopamine จะหลั่งอย่างรุนแรงเมื่อผลลัพธ์ ดีกว่าที่คาดหวัง หรือ positive อาร์ พี อี นั่นคือสาเหตุว่าทำไมการตั้งเป้าหมายที่มีความหวังหรือ hopeful goals จึงเป็นกลไกสำคัญ ในการควบคุมและสร้าง dopamine drive นั่นเองค่ะ Dopamine และการเรียนรู้ งานวิจัยที่แสดงความเชื่อมโยงระหว่าง Dopamine และการทำงานของ prefrontal cortex หรือ พี เอฟ ซี และ striatum ยืนยันว่า Dopamine มีบทบาทสำคัญในการ attention ความสนใจ working memory ความจำใช้งาน และ cognitive flexibility ความยืดหยุ่นทางความคิด ซึ่งเป็นส่วนประกอบหลักของ cognitive reserve ค่ะจำไว้ว่าการสร้างทุนสำรองทางสมองไม่ใช่เรื่องของวินัย แต่คือเรื่องของการเข้าใจวงจรของ Dopamine และนี่ก็ไม่ใช่การพัฒนาตัวเองทั่วไป แต่คือพิมพ์เขียวสมองที่สร้างจากหลักฐานทาง neuroscience โดยเฉพาะอย่ามัวแต่โทษตัวเองเรื่องความขี้เกียจ เพราะตอนนี้คุณรู้แล้วว่ามันคือเชื้อเพลิง Dopamine ที่คุณต้องบริหารจัดการ นี่ไม่ใช่แค่ความรู้ แต่คือพิมพ์เขียวสมองที่คุณต้องนำไปใช้จริง เราท้าให้คุณร่วม สาม เอช Challenge ที่คุณจะได้รับ เจ็ด Day Action Plan เพื่อสร้าง Dopamine Drive ปกป้อง จี พี เอส สมอง และสร้างทุนสำรองสมองที่ยั่งยืนค่ะ